กองทัพบกไทยต้องการปฏิบัติการตอบโต้กัมพูชาในแง่ทางทหารอย่างรอบคอบ และระมัดระวังพร้อมเตรียมพร้อมทุกมิติเพื่อปกป้องภาพลักษณ์และความมั่นคงของไทย สถานการณ์ที่เป็นข้อกังวลในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พลตรีวินไทย สุวารี ผู้อำนวยการกองบัญชาการกองทัพบก โฆษกทบ กล่าวว่าฝ่ายกัมพูชายังคงจัดกำลังเตรียมพร้อมในพื้นที่สำคัญตามแนวชายแดนและมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความกังวลและความไม่สงบในพื้นที่ชายแดน การใช้กลยุทธ์สร้างสถานการณ์เช่นนี้ของกัมพูชาเป็นการละเมิดข้อตกลงและมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือหวังให้ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยอาวุธและใช้เป็นหลักฐานในการบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้กัมพูชาดูเสมือนเป็นผู้ถูกกระทำและประเทศไทยกลายเป็นผู้รุกรานและละเมิดข้อตกลง ความต้องการในการตอบโต้และปกป้องภาพลักษณ์ของไทย โฆษกทบกล่าวว่าการสร้างสถานการณ์เช่นนี้มีเป้าหมายเพื่อขยายผลไปยังเวทีสากลและทำลายภาพลักษณ์ของฝ่ายไทย ดังนั้นกองทัพบกต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในการตอบโต้ทางทหารเพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือในการบิดเบือนข้อเท็จจริง เพียงแค่การตอบโต้ทางทหารไม่เพียงพอแต่ต้องมีการบูรณาการทั้งมาตรการด้านการเมืองการทูตและการสื่อสารที่ชัดเจนและเป็นระบบเพื่อปกป้องภาพลักษณ์และความมั่นคงของไทยทั้งต่อประชาชนภายในประเทศ และต่อประชาคมระหว่างประเทศ การปฏิบัติการที่มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับมาตรฐานสากล โฆษกทบยืนยันว่ากองทัพบกได้ประสานการปฏิบัติอย่างใกล้ชิด ทั้งในระดับฝ่ายบริหารฝ่ายปฏิบัติและกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคประชาชนเพื่อให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับมาตรฐานสากล ฝ่ายกัมพูชาได้ปรับมาใช้การต่อสู้ในมิติการสื่อสารสาธารณะเป็นหลักในการสร้างภาพว่าเป็นเหยื่อหรือผู้ถูกกระทำซึ่งทบต้องตอบโต้ด้วยข้อมูลและข้อเท็จจริง การเตรียมพร้อมและการดูแลความปลอดภัยของประชาชน กองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองยังคงปฏิบัติการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมในระดับสูงสุด ทั้งด้านการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่แนวหน้าและการดูแลความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ส่วนหลัง ฝ่ายทหารและฝ่ายปกครองพร้อมเข้าดำเนินการทันที หากเกิดสถานการณ์ผิดปกติขึ้นทบขอความร่วมมือจากประชาชนในการระมัดระวังข่าวสารที่อาจชักจูงให้เร่งเข้าปฏิบัติการทางทหาร สุดท้ายนี้ทบขอให้ประชาชนมั่นใจว่าการปฏิบัติต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบในทุกมิติเพื่อป้องกันการดำเนินการในห้วงเวลาที่สถานการณ์และสภาพแวดล้อมยังไม่เอื้ออำนวยและอาจส่งผลต่อผลลัพธ์สุดท้ายเมื่อเหตุการณ์ได้ยุติลง คำถามสำหรับความคิดเห็นและการพูดคุย คุณคิดว่าการตอบโต้และปกป้องภาพลักษณ์ของไทยต้องเป็นอย่างไรให้มีประสิทธิภาพที่สุด คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปฏิบัติการของกองทัพบกในการตอบโต้สถานการณ์นี้ คุณเห็นว่าการบูรณาการทั้งมาตรการด้านการเมืองการทูตและการสื่อสารจะมีบทบาทสำคัญอย่างไร ในการปกป้องภาพลักษณ์และความมั่นคงของไทย